บ่ได้ไปนาหลายมื้อครับ พอไปฮอดมื้อนี้ตกใจครับ ลูกหมาเต็มหนึ่ง สูมาแต่ไสอีกนี่ฮะ ลูกพวกนี้น่าสิเป็นลูกของอัน อีขาวกับอันอีแดงครับ มันเป็นหมาคนงานหลงมาครับ เขาเจ้าเฮ็ดงานแล้วเขาเจ้าบ่เอาเมือนำ มันออกลูกตะโดนแล้วล่ะ ผมก็หาก็บ่พ้อ แม่มาแต่กินแต่ข้าว แต่ลูกจักอยู่ไสมันอยู่ในป่าครับ พาไปลี้อยู่ในป่า มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ เพิ่นพาลูกเพิ่นมา ก็สิมากินข้าวล่ะครับ
มาจะลงมาแล้ว
แต่ละโตน่ะ ผมก็เคยเอาอาหารเม็ดครับ ไปวางล่อๆบ่อนที่มันทางมันย่างนะครับ
มาจะมอมมามอมมาแล้วแล้วมอมแล้ว
ก็เกลี้ยงตลอดแสดงว่านี่แม่นคักๆ มื้อนี้เพิ่นหิวครับ สามมื้อแล้วบ่ได้ไปนา อีตนมันอยู่ครับ เนี่ยมาเบิ่งครับมันเป็นจั่งใดครับแก๊งนี้
มาผูกมาเร็ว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 เจ้าหนูเร็วเร็วเร็วโอ้ยจอยจอยคักมามามาเร็วเร็วเร็วเด็กคนไหนจะมานี่เร็วเร็วเร็วมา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 เด็กเด็กมาเร็วเร็วมาเป็นแถวเลยเป็นแถวเลย เด็กคนไหนหนูชื่อเด็กหญิงอะไรจ๊ะเด็กหญิงอะไรเด็กหญิงอะไรมามามาหาลูกมามามาหวัดดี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 อ่าหวัดดีหวัดดีมาเร็ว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 มามามาอันนี้เขาลูกแม่ขาวเหรอนี่ลูกแม่ขาวโอ้เยอะเลยเนี่ยลูกแม่แดงตัวไหนเอ่ยเด็กๆลูกตัวไหนโอ้มีแต่ตัวผู้ป่ะท่านเนี่ย
ตอนนี้หาบ้านใหม่ให้เด็กน้อยได้สามโตแล้วครับ ส่วนที่เหลือยังมึนตึ๊บอยู่ จักไผสิเอาเนี่ย คันบ่มีคนเอาก็ต้องเลี้ยงอะครับ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มันมาอยู่นำเหรอ สู้ต่อไปครับ มาเบิ่งครับว่าเรื่องราวมันสิเป็นจั่งใดต่อไปครับ